สวัสดีจ้ายายเอ็มพาเลาะจ้า เข้าป่าตามเคยจ้าพี่น้องปองไป ยายขับมาตามหาเห็ดจ้าเห็ด รวมๆแล้วจ้าสิมีเห็ดหยังออกแน่นอจ้า อัน ยายอันแนะนำ เอฟ ซี เด้อจ้าที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้ามาหาเห็ด จ้าพอวิชาสีเป็นหลายจ้าพี่น้องสุมือปองไป อัน น้องยายเอ็มก็ถือมางานมาละสามขั้นจ้าแต่ว่าเจ้าของมาเห็นก่อนเนาะจ้ะ ยายเป็นห่วงระวังไว้เด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าอันวิชาสีมันหลายจ้ะสมือนี่ ยายเข้าป่าบานมีคือเก่าจ้ะไม้เก่าไม้เดิมจ้ะตีนพระลานเดียวขันเด้อจ้ะ กะบ่มีตีนพระลานได้ขันยายก็สิไปหาตีนพระลานหน่อยจ้ะกับแอวขันคือเก่าละจ้ะ ตำบลห้วยขาอำเภอบุทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้ามื้อนี้วันที่เจ็ดจ้ะพี่น้อง แต่มาถาลุ้นกับยายเอ็มเด้อจ้าว่าสิมานบ่มานจ้าหาเฮ็ดรวมๆแล้วจ้า ดอกแรกแหกบานจ้ะพี่น้องเป็นเขาโดงเด้อจ้าจะได้จะมีดอกเดียวบ่มีหมู่มีพวกเนาะจ้ะ แต่ว่าก็แกงได้อยู่จ้ะ เห็นดอกเดียวจ้ะ ถ้าไปรุ่นน้ำยายเด้อว่าสิได้บ่ได้จ้ะช่วงเฮ็ดอืดจ้ะ ยายก็เขามาตามหาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแล้วจ้ะพี่น้อง ว่ามันสิมีบ่มีเนาะจ้ะ ถ้ารุ่นต่อจ้ะเบิ่งแน่จ้ะจ้ะยายพ่อเพิ่นเอาคนละครึ่งแล้วเนาะจ้ะบักฮ้อยจ้ะ บักฮ้อยกินจ้ะพี่น้อง แต่ว่างามเด้อจ้ะ มันหักเหลืออีกครึ่งเดียวจ้ะ ยายพออีกจุ่มหนึ่งจ้ะ คนละครึ่ง แต่ว่าจุ่มนี่งามอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ฮอดกินคือเก่าเห็นบ่จ้ะนี่ ต่างคนต่างอยากเนาะจ้ะเฮ็ดอือเฮ็ดอยาก เพิ่นก็กินโตก็กินแหละเนาะจ้ะ โอนเบิ่งว่ายายสิได้แกงหรือบ่ได้แกงเนาะจ้ะมื้อนี้ พอจุ่มหนึ่งจ้ะ งามอยู่จ้ะ มาเอาน้ำยายยายเห็นอีกจุ่มหนึ่งจ้ะ เฮ็ดอืดจ้ะไปสามสี่หมก็เห็นดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องเอ้ย หาจนเมื่อย ได้เห็นอีกจุ่มหนึ่งจ้ะนี่บางทีละจ้ะว่ามันมันจะมีหลายเลยจ้ะพี่น้อง สองจุ่ม จุ่มเบิ่งเด้อว่ายายสิได้แกงหรือบ่ได้แกงมื้อนี้ เล่มเห็ดจ้า เห็ดบ่ค่อยมีจ้ะเป็นเห็ดเล่มแล้วจ้ะว่าสิได้แกงหรือบ่ได้แกงเด้อจ้ะ เป็นเห็ดขาวดินเด้อจ้ะนี่ เห็นไหมจ้ะนี่ เห็ดหวายเลยเด้อจ้ะพี่น้อง มาแนะนำมาหาเด้อจ้ะ นี่จ้ะดอกหนึ่ง ได้รอจนเมื่อยก็บ่เห็นดอกหนึ่งเลยจ้ะพี่น้อง บางทีละปกตินี่ห่มนี่นี่บ่ เก็บเอาบ่เบิดเด้อจ้ะพี่น้อง นี่เป็นเห็ดเล่มจ้ะ แล้วจะรุ่นต่อเด้อจ้ะ พี่ใหญ่ใส่เบิ่งพ่อซองจูมจ้ะ งามเลยจ้ะพี่น้องนี่ ถ้าแกงแสบบ่จ้ะเห็ดกอแดงเด้อจ้ะ ผมมาดอกทั่วไปเด้อจ้ะเพิ่นออกตามพรม พออีกจุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้องนี่ ปิดไปกับยาย กำลังได้ซ้ำนี่สิได้แกงบ่เนาะจ้ะ มึงที่ละพี่น้องยายมาบ่ท่านเพื่อนบ้านเพิ่นละจ้าเพิ่นเข้าก่อนนะจ้ะห่มนี่เพิ่นเคลียร์มุนเบิดจ้ะเห็นบ่จ้ะพี่น้องนะ เหลือตาเพิ่นจุ่มน้อยๆจุ่มหนึ่งเนาะจ้ะนี่ เอาคือเก่าละจ้ะ นี่จ้ะจุ่มหนึ่งจ้ะเหลือตาเพิ่นจ้ะ ยายมาบ่ท่านเพิ่น เดี๋ยวสรุนต่อเด้อจ้ะว่ายายสิได้แกงหรือบ่ได้แกง พอบ้านหนึ่งจ้ะ สมมันเฮ็ดไว้ลีเนาะจ้ะพี่น้อง คือสิบ่มีจูมมีหยังดอกจ้ะมื้อนี้ ยายรอมาเจ็ดเมื่อยแล้วบ่ทันเห็นจูมเห็นหยังจ้ะ เฮ็ดก็บ่ทันได้จ้ะพี่น้อง หลายห่มหลายไม้เลยจ้ะนี่ ยายบ่ได้ลงมาจ้ะพี่น้องพอสองดอกจ้ะเฒ่าไปก็สองดอกเนาะจ้ะเฮ็ดอึดเฮ็ดจากยายก็บ่ได้ลงมาหาเบิ่ง แต่ว่าแกงได้อยู่เด้อจ้ะนี่ นี่ยายจะปาดตีนเพิ่นออกเนาะจ้ะ แกงได้อยู่จ้ะพี่น้อง แกงแสบแกงนัวเด้อจ้ะ เป็ดเพิ่งเขาหอมเด้อจ้ะหรือเขาใหญ่จ้ะ หรือเด็ดเมืองนอกก็ว่าได้จ้ะพี่น้อง เห็นสองดอกจ้ะนี่จ้ะดอกหนึ่ง จะขอเพิ่นเผาอยู่จ้ะเห็นบ่นี่ ไปไปคอยขอแน่ไป เอาเพิ่นดอกเนาะจ้ะ จ้ะดอกหนึ่งจ้ะ มาจ้ะนี่ ยังงามอยู่จ้ะเห็นบ่นี่แกงแสบคือกันละจ้ะยายจะปาดอันตีนเพิ่นไว้ ว่าเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเสือต่อไปเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ลุ้นต่อเด้อจ้ะว่ายายสิมานบ่มาน ข้าวห้อยเวทเพิ่งดำเด้อจ้ะ แล้วพอดำหนึ่งจ้ะพี่เนาะ แต่ว่าบ่ทันเฒ่าจ้ะเพิ่นเป็นชนิดสีนี่เนาะจ้ะพี่เนาะนี่ ไปเบิ่งกับยายเด้อว่าสิได้บ่จ้ะพี่น้อง เบิ่งติละพี่น้องยายย่างจนเมื่อยกำลังพอเฮ็ดอัน ข้าวดินดอกเดียวจ้ะ ได้อยู่จ้ะแต่ว่าได้บ่หลายเนาะจ้ะนี่ก็เครื่องตาหน่อยเลยล่ะจ้ะ แล้วถ้าลุ้นไปว่ายายสิได้แกงนึกบ่เนาะจ้ะฮอดถ่ายคลิปพุ่นละจ้ะพี่น้อง คือสิบ่เป็นคลิปบ่ยาวปานใดดอกจ้ะมื้อนี้ หาหยางแห้งจะเฮ็ด พ่อสามดอกจ้าเป็นเห็ดผึ่ง ผึ่งขมละจ้ะพี่น้องเอาคือเก่าละจ้ะมันบ่มี นี่จ้ะ ดอกหนึงจ้ะพี่น้อง เพิ่นเกิดใหม่จ้ะ เห็ดผึ่งขมนี่จ้ะ สองดอกจ้ะ เห็ดก็บ่มีจ้ะพี่น้องเอ้ย ดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดอืดขนาดได้จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง มาตามเห็ดผึ่งเขากำก็บ่มี หาอย่างนี้จ้ะพี่น้อง จ้ะดอกหนึ่ง ก็จะบ่ได้กินดอกจ้ะมื้อนี้ <laughs> หาอย่างแห้งจ้ะ บ่แนะนำมาให้หาเด้อจ้ะพี่น้อง เฮ็ดอึดละจ้ะ พออีก สี่ดอกจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ได้บ่มีเห็ดเก็บพี่น้องเอ้ยเห็ดอืดเห็ดจาก จักสิมาหาเก็บอิหยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ แล้วทะลุนต่อเด้อจ้ะ ยายสิเอาไปมุกเด้อจ้ะนี่ มุกใส่ไข่จ้ะ เป็นเห็ดบวกไก่หน่อยจ้ะพี่น้องกำลังเกิดใหม่จ้ะน้อยๆเอาไปแกงใส่หัวกระแสะ ตัวนี้จ้ะยายสิเอาก่อนนี่ บ่มีเห็ดเก็บยายก็สิเก็บเห็ดอันนี้แหละจ้ะพี่น้อง จ้ะ เก็บเห็ด แค่หน่อยไปมุกโอ้ไปแกงใส่หัวกแล้วไปมุกใส่หัวกเนาะจ้ะ จ้ะ โอ้จ้ะหมูแดงก็หลายจ้ะพี่น้อง มีอยู่จ้ะก็บ่หลายแห่งดอกจ้ะ พอสีจุ่มจ้ะพี่น้องอยู่นี่จ้ะ เป็นเห็ดผึ่งดำเด้อจ้ะ หาอย่างยังจ้ะพี่น้อง นี่บ่จ้ะนี่ แต่ละมีแนวกินเพิ่นเนาะจ้ะนี่ หาอย่างจ้ะ มันกระจุ่มหนึ่ง กูจะได้กินเพิ่นจ้ะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอืดเฮ็ดอยากเฮ็ดไหวจ้ะ จักเฮ็ดหยังสิออกต่อเนาะจ้ะ แล้วยายเหลียวเห็นไปเห็นดอกหนึ่งเลยจ้ะ ตามมาเอาน้ำยายจ้า สองดอกจ้ะดอกบ่ใหญ่นะจ้ะเบิ่งยายจะให้เบิ่ง เพราะว่าเหยียบเพิ่นแล้วจ้ะเอาคือเก่าแล้วจ้ะอันนี้ บ่จ้ะอันนี้ เป็นเห็ดเผิงดำจ้ะหรือบางคนก็เอิ้นเห็ดเผิงขาวกำเนาะจ้ะ นี่จ้ะ เอาคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้อง มันเดินมันอย่างเนาะจ้ะ แต่ถ้ารุ่นไปกับยายเอ็มว่าสิได้แกงหรือบ่ได้แกงเนาะจ้ะ ยายมาหอดรถเลยจ้ะพี่น้อง มอจอดโลกยายจ้า มาสรุปผลงานจ้ะพี่น้อง พอได้แกงอยู่จ้าแต่ได้บ่หลายเด้อจ้ะพี่น้องปลาธรรมชาติจ้ะพี่น้องเห็นบ่จ้ะนี่ นี่จ้ะ แต่เครื่องตาจ้ะพี่น้องเป็นเห็ดเผิ่งข้าวหอมแน่เห็ดกอแน่เห็ดเผิ่งขาวดำแน่เนาะจ้ะเห็ดกอแน่จ้ะพี่น้อง มีสองสามเห็ดเท่านั้นแหละจ้ะ ยายบ่แนะนำมาเด้อจ้ะกับพวกได้สิมาหาเห็ดจ้ะพี่น้องช่วงนี้เห็ดว่ายเลยจ้ะบ่มีเห็ดหยังออกต่อเลยจ้ะเห็ด เห็ดข้าวดอกข้าวดินก็บ่มีจ้ะพี่น้อง ค่ะสิมาว่ามากินข้าวปลา หรือมาเที่ยวเล่นมาม่วนมาอันนี้ก็มาได้จ้ะ แต่ว่าเขามาหาเห็ดยายบ่แนะนำให้มาจ้ะ เพราะว่าเห็ดหยังก็บอกจ้ะพี่น้อง อัน บัดยายมาหอดรถแล้วก็ฝนตกลิ้นอยู่เด้อจ้ะนี่เห็นบ่จ้ะฝนเหยาะอยู่จ้ะพี่น้องเห็นบ่นะ นั่นจ้ะ เพราะว่าฝนมันตกดีแห้งจ้ะเห็ดเลยบ่ออกเด้อจ้ะ บ่แนะนำให้มาจ้ะข้าจะมากินข้าวปลาก็มาได้จ้ะพี่น้อง คลิปนี้ยายฝากไว้เท่านี้ละจ้า เป็นกำลังใจให้ยายเอ็มพาเลาะในเด้อจ้ะถ้ามาคลิปยายเอ็มกะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายเอ็มไว้จ้าว่าแต่ละมื้อละเว้นยายเอ็มสิไปหาหยังจ้ะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้จ้าสวัสดีจ้า